Omasure นมสำหรับผู้ป่วยโรคกระดูกและข้อ โดยเฉพาะสูตรวีแกน โปรตีนจากพืช 100% ได้รับการรับรองจาก FDA ปลอดภัย ไม่มีผลข้างเคียงต่อผู้ป่วย ลุกขึ้น นั่งลงปวดจี๊ด เดินลำบาก การเคลื่อนไหวติดขัด นั่งนานก็ปวดเมื่อย ยืนนานก็ชา แม้แต่นอนพักก็ไม่สบายเพราะอาการปวด Omasure มีประสิทธิภาพในการดูแลผู้ป่วยโรคข้อกระดูกอย่างลึกซึ้ง ด้วยความสามารถในการลดอาการปวดข้อกระดูกอย่างรวดเร็ว ปรับปรุงการเคลื่อนไหวของร่างกาย และป้องกันการเสื่อมและโรคกระดูกพรุนอย่างมีประสิทธิภาพ โทรเลยที่เบอร์บนหน้าจอ อย่าพลาดโอกาสรับข้อรักษาพิเศษ ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยและเสริมสุขภาพกระดูกและข้อ
ครั้งแรกที่เริ่มใช้นม Omasure เนี่ยดื่มง่าย รสชาติอร่อยครับ แล้วก็กลิ่นหอมด้วย ผมใช้ไปได้1สัปดาห์เนี่ยอาการปวดก็ลดลงแต่ยังไม่มากนะครับ แต่ก็ทำให้การกินเนี่ยดีขึ้นนอนหลับได้ดีขึ้นครับ แล้วหลังจากใช้ไป2สัปดาห์เนี่ย อาการปวดตามข้อก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ
Omasure ได้รับการแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในรายการทีวีหลาย ๆ ช่อง และได้รับการยอมรับจากองค์กรที่น่าเชื่อถือครับทำให้ผมสบายใจมากขึ้นเลยครับ หลังจากดื่มวันละ2แก้ว อย่างสม่ำเสมอเป็นเวลา1เดือน ผมรู้สึกว่าข้อต่อต่างๆ เคลื่อนไหวได้คล่องตัวขึ้นครับ และอาการปวดลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับ
ผลิตภัณฑ์ของเราผลิตจากสายการผลิตที่ทันสมัยนะคะ เทคโนโลยี YBA ที่เป็นเอกสิทธิ์จากสหรัฐอเมริกาค่ะ ที่ช่วยฟื้นฟูข้อต่อที่เสื่อมสภาพ และการสึกหรอตามกาลเวลาด้วยนะคะ ค่อยๆฟื้นฟูการทำงานของข้อต่อ ลดการปวดข้อที่เป็นปัญหากวนใจ ผู้ที่มีอาการปวดข้อกระดูกและข้อเสื่อมค่ะ นม Omasure นะคะ เป็นการก้าวกระโดดใหม่ในการรักษาโรคกระดูกและข้ออย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ปลอดภัยและอ่อนโยนด้วยนะคะ ขจัดสารพิษทั้งหมดและรักษาสารอาหารอันคุณค่าของสมุนไพรไว้ในอย่างครบถ้วนนะคะ สำหรับผู้ป่วยที่ใช้ Omasure ฉันได้รับคำตอบมากมายเลยนะคะจากลูกค้าหลังการใช้ 3 สัปดาห์ถึง 1 เดือนค่ะ ส่วนใหญ่จะรู้สึกสบายขึ้นที่กระดูกและข้อค่ะ การเคลื่อนไหวในการใช้ชีวิตประจำวันก็สบายขึ้นด้วยนะคะ อาการปวดก็ลดลง พบว่าอาการเกี่ยวกับกระดูกและข้อได้รับการฟื้นฟูมากกว่าเมื่อก่อนนะคะ
ได้รับการวิจัยและพัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญชั้นนำ นมเพื่อกระดูกและข้อของเราได้พิชิตตลาดโลก กลายเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งเพื่อสุขภาพของกระดูกและข้อ กระบวนการผลิตที่มาจากสหรัฐอเมริกา ได้รับการวิจัยอย่างพิถีพิถัน พร้อมทั้งนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยและระบบอัตโนมัติขั้นสูงมาใช้ สายการผลิตแบบปิดตั้งแต่การผลิตจนถึงการจัดจำหน่าย ช่วยรับประกันสินค้าที่มีคุณภาพสูง ติดต่อเราทันทีเพื่อรับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญมีประสบการณ์หลายปี แนะนำแนวข้อรักษาที่มีประสิทธิภาพที่สุดสำหรับคุณ จุดเด่นของ Omasure คือการผสมผสานตามอัตราส่วนทองคำระหว่างนาโนเคอร์คิวมิน 5% และสารออกฤทธิ์อื่นๆ เช่น MSM ออนเวอร์ทิน นอกจากการสนับสนุนการรักษาโรคข้อกระดูกแล้ว Omasure ยังมีวิตามินและแร่ธาตุ 21 ชนิด ซึ่งช่วยเสริมสร้างสุขภาพโดยรวมดีต่อหัวใจและสมอง ได้รับการรับรองความปลอดภัยจาก FDA มีประสิทธิภาพสูง ไม่มีผลข้างเคียงต่อป่วย เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน โรคหัวใจ กระเพาะอาหาร และผู้ที่ควบคุมอาหาร ผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข และวางจำหน่ายใน 21 ประเทศทั่วโลก โทรเลยที่เบอร์บนหน้าจอ เพื่อรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในการดูแลสุขภาพกระดูกและข้อของคุณ
ลุงนี่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยนะครับว่าสินค้าตัวนม Omasure เนี่ยมันจะมีผลลัพธ์เร็วขนาดนี้นะฮะ Omasure เนี่ยดีเยี่ยมสุดๆเลยครับ ขอบคุณ Omasure ที่ทำให้ชีวิตของลุงเนี่ยกลับมาเต็มไปด้วยความสนุกและสนุกสนาน ขอบคุณมากเลยครับ ลุงอ่ะยังได้แนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะให้กับเพื่อนๆ และทุกคนที่ใช้เนี่ยก็ได้รับผลลัพธ์ที่ดีเลยครับ หวังว่าผู้ที่มีอาการปวดตามข้อจะได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ Omasure จากอเมริกาตัวนี้ครับ ทุกคนเนี่ยที่ต้องการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพียงแค่ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่เว็บไซต์ของศูนย์ Omasure นะครับ ก็จะได้รับคำปรึกษาอย่างละเอียดจากผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็พร้อมจะจัดส่งให้ถึงบ้านฟรีเลยครับ
โทรเลยที่เบอร์บนหน้าจอ เพื่อรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในการดูแลสุขภาพกระดูกและข้อของคุณ